สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนไปอัปเดตหน้าไซต์งานที่บริษัท โตโยอิ๊งค์ ประเทศไทย จำกัด จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เป็นวันที่เรานำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดตั้งบนหลังคาเป็นวันแรก โดยแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำการติดตั้งเป็นแผงโมโนคริสตัลไลน์ ซึ่งเป็นแผงที่มีประสิทธิภาพให้กำลังการผลิตไฟสูง และใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อย รวมถึงยังผลิตไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่ออยู่ในสภาวะแสงน้อยค่ะ และยังได้นำรางสำหรับเดินสายไฟเข้าสู่พื้นที่ไซต์งานอีกด้วย ทุกคนสังเกตไหมคะว่ารางเดินสายไฟเป็นแบบ basket tray ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากราง cable tray ตรงที่ราง basket tray จะทนความร้อนได้ดีกว่า และยังเหมาะที่จะติดตั้งในพื้นที่ฉีดล้างด้วย เพราะเป็นรางโปร่งระบายอากาศ ลดการสะสมของสิ่งสกปรกและฝุ่นต่างๆค่ะ Irradiant Diary อัปเดตการทำงานของทีมงาน Irradiance Solar ทุกวัน พรุ่งนี้เราจะพาไปดูที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ